โอเคนะคะลูกอ่ะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ teacher จะเริ่มอัดวิดีโอแล้วให้ดูวิดีโอย้อนหลังได้แล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้ว teacher ไม่ได้อัดวิดีโอให้นะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้ว teacher มีธุระจำเป็นนิดนึงก็เลยเข้าสอนบ้าง ให้ teacher มิมี่สอนเราแทนบ้างนะคะ ลูกเมื่อ2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ
Good morning, teacher.
Good morning อ่ะโอเคนะคะลูก จริงๆแล้วดูกระดานนะคะ ยังไม่ต้องดูหนังสือนะคะ ลูก หนังสือบทที่7ใช่ไหมคะ บทที่7เราพูดถึงเรื่องอะไร ใครบอก teacher ได้บ้าง
The market.
At the market ใช่ไหมคะ ลูก Unit 7 เขามีหัวข้อว่า at the market แปลว่าอะไรลูก at the market
ที่ตลาดครับ
ที่ตลาด
ตลาดครับ
นะคะ ลูกที่ตลาดนะคะอ่ะทีนี้นะคะ ที่ตลาดครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่อง hobbies ใช่ไหมลูก
ใช่
hobbies
ครับ
คืออะไรคะ hobbies กิจกรรม
ดิเลก
ยาม ว่างหรืองานอดิเรกใช่ไหมคะอ่ะทีนี้พอมาบทเนี้ยนะคะ ลูกบทนี้มันก็จะฉีกแนวไปเลยนะคะ มันก็จะไม่ได้ต่อเนื่องกับบทที่แล้วนะคะ อย่างบทที่แล้วคือบทที่6เนี่ยจะต่อเนื่องมาจากบทที่5นะคะลูกเรามาดูบทที่7บทที่7คำว่า at the market market แปลว่าตลาดใช่ไหมคะ ถ้าเวลานักเรียนไปตลาดนักเรียนไปทำอะไรคะลูก
ไปซื้อของ
ซื้อของครับ
ไปซื้อของใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ teacher เดาว่านะคะคำศัพท์นะคะ ในบทนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับของที่นักเรียนไปซื้อเช่น ผลไม้ใช่ไหมลูกอาหารหรืออะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ ที่ตลาดนะคะ ทีนี้เดี๋ยว teacher จะลองสรุปบทนี้ให้เนาะมาดูนะคะลูก teacher สอนคร่าวๆไปแล้วครั้งที่แล้วเรื่อง there is there are ยังจำได้ใช่ไหม
จำได้ครับ
จำได้นะ ทีนี้แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่อง there is there are เนี่ย teacher อยากให้เรารู้จักคำนาม คำนามจริงๆเราเรียนมาตั้งแต่ป.2 แล้วใช่ไหมลูกที่ teacher เคยบอกเนาะคำนามก็คือคำที่เราใช้เรียกแทนอะไรลูก คนสัตว์สิ่งของสถานที่นำมาทำใช่ไหมคะลูกที่ teacher เคยบอก
ใช่ครับ
แต่ทีนี้นะคะลูกจะมีคำนามอีกกลุ่มหนึ่งที่ teacher ยังไม่ได้บอกเราก็คือคำนามที่ทำไมคะลูกนับไม่ได้ คำนามที่นับไม่ได้ นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหม
Good morning.
Good morning
Teacher เคยสอน แล้วค่ะ
เคยสอนแล้วใช่ไหมคะลูก ทีเนี้ย teacher ก็ไม่ได้ mention ไม่ได้เอ่ยถึงพวกอาหาร พวกเครื่องดื่ม พวกผลไม้ใช่ไหม ตอนที่ teacher สอนตอนนู้นใช่ไหมคะ แต่จริงๆ อาหารผลไม้นะคะ หรือเครื่องดื่มก็เป็นคำนามเหมือนกัน โอเคไหมคะลูก แต่เป็นนะคะ มาดูเรามาเรียนรู้เรื่องอาหารกับผลไม้ดีกว่า ผลไม้นะคะ จะถือเป็นคำนามที่ทำไมลูก นับได้หรือนับไม่ได้
นับได้ครับ
รับ ได้ครับ
นับได้นะคะลูก เป็นคำนามที่นับได้นะคะ เพราะมันเป็นลูกๆ ถูกไหมคะ แต่ในส่วนที่นับไม่ได้เนี่ย มักจะเป็นอะไรลูก อาหา
ผลไม้คือ
ร
fruit
อาหาร
fruit เหรอเราชื่อเอ้ย teacher
fruit
fruit
ใช่ ถูกต้องนะคะ fruit ไม่ใช่ food นะ ถ้าเป็น food ก็คืออาหารนะคะ แต่ถ้าเป็น fruit คือผลไม้นะคะลูก อ่ะ ทีนี้นะคะ นับไม่ได้ก็จะเป็นพวกอาหาร นักเรียนรู้จักอาหารไหม อาหารที่เรากินน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูต่างๆ ใช่ไหมลูก ไม่ว่าจะเป็นอะไร noodle
Noodle
soup
ก๋วยเตี๋ยวฮะ
cheese ใช่ไหมคะลูก
cheese
พิซซ่า
พิซซ่า
เค้ก อย่างนี้คือนับไม่ได้นะคะ เราถือเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ลูกอาหาร แต่
Teacher
เรื่องการจะแบ่งเป็นชิ้นอะไรก็จะเป็นอีกทีหนึ่งค่ะลูก
ปกติ พิซซ่ามันมีหลายชิ้นนะ
อันนั้นก็คือการแบ่งเป็นชิ้นใช่ไหมคะ แต่โดยรวมนะคะ อาหารยังคงถือเป็นคำนามที่นับไม่ได้ในภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนถ้าเราจะแบ่งเป็นชิ้นหรือทำการบรรจุลงกล่องนะคะ อันนั้นจะเป็นอีกเรื่องนึงนะคะลูกอ่ะทีนี้เครื่องดื่มเรารู้จักเครื่องดื่มไหมคะลูก
รู้จักครับ
จาก
รู้จักนะคะ เครื่องดื่มก็คือพวกอะไร milk juice water ใช่ไหมคะลูกอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ถือเป็นเครื่องดื่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ใช่ไหมโซดาอันนี้ก็ยังถือนับไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ การแบ่งอาหาร
เป็นบท
ถูกต้องนะคะ เหมือนไม่ว่าจะเป็นอะไร sugar rice flour ใช่ไหมคะ ยังถือว่านับไม่ได้ แต่ทีนี้ถ้ามาพูดถึงบทที่ 7 ของเรานะคะ ถ้าเราไม่ได้แบบว่าไล่ตามหน้าในหนังสือเนาะ เรามาพูดถึงบทที่ 7 เนี่ย บทที่ 7 ของเราจะเน้นผลไม้ ถูกไหมคะลูก
ถูกครับ
ถูกครับ
บทที่ 7 ของเราเนี่ยจะเน้นผลไม้ เพราะฉะนั้น teacher ขอตัดในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มออกไปนะคะ จะได้ง่ายต่อเราด้วยเนาะ อ่ะเวลาเราสอบเราจะได้แบบง่ายๆ ผลไม้นะคะลูกก็เป็นคำนามที่ทำไม
นับได
นับไ
ไม่
้
ด้นะคะอ่ะทีนี้ในเมื่อบทที่
ครับ
7 ของเราตัดออกเหลือแค่ผลไม้นะคะ วันนี้ teacher จะมาสอนคำว่า there are เคยได้ยินแล้วใช่ไหม
เคยได้ยิน
ได้แล้วค่ะ
ที่ teacher พูดถึง there is there are ครั้งที่แล้วถูกไหมคะ แต่วันนี้เราตัดเหลือแค่ there are เพราะว่าบทที่ 7 ของเราเนี่ย แค่ผลไม้ถือเป็นคำนามที่นับได้นะคะลูก อ่ะ ทีนี้การพูด
เธอ
there are ค่ะลูก
หนูให้ทายว่า teacher หนูให้ทายว่าหนูอยู่ที่ไหน
ไหน teacher ยังไม่ได้เห็นไทม์เลยนะเนี่ยวันเนี้ยเดี๋ยวขอดูสิ
ไม่ได้อยู่บ้านแล้ว
ไม่อ่ะ
อยู่ทะเล
มั่ว
พ่อบอก
อ่ะ
มั่ว
ไม่ใช่ แกมาอยู่รีสอร์ทในทะเล
เมื่อ
อ่ะโอเค
วานไปทะเลจ้ะ คุณแก้ม
ทีนี้นักเรียนรู้จักปริมาณไหมคะ
รู้จักครับ
ปริมาณนะคะคำว่าปริมาณนะคะ กับจำนวน ก็ต่างกันเล็กน้อยนะคะจำนวนเราสามารถทำไมลูกระบุได้ใช่ไหมคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แต่ถ้าปริมาณเนี่ยก็คือการที่เราพูดบอกว่า มีเยอะ มีน้อย ใช่ไหมลูก หรือมีมากมีน้อยใช่ไหมคะ หรือมีบ้าง ใช่ไหมคะ มีสองสามชิ้น มีไม่กี่ชิ้นใช้คำว่ามีไม่กี่ชิ้นนะคะลูก อันนี้คือคำว่าปริมาณ ทีนี้ teacher จะมาพูดคำนี้อีกหนึ่งที คือคำว่า some ยังจำได้นะ
จำได้
some นะคะลูก จริงๆคำว่า some เนี่ยนะคะ ไม่ได้มีความหมายเนาะแต่เรามักใช้นำหน้าอาหารได้นะคะ ไม่ได้มีความหมาย แล้วก็ใช้นำหน้าผลไม้ได้นะคะ ถ้านำหน้าคำนามที่นับได้ในบทนี้จะแปลว่ามีประมาณสักเล็กน้อยนะคะ ถ้าเรามองไปแล้วเรามองเห็นว่ามีประมาณ3ลูก2ลูก3ลูก เราสามารถใช้คำว่า some นะคะลูกคำว่า some กับ a few เคยเห็น a few teacher เคยสอนไปแล้วเนาะ ใช่ไหมคะอ่ะสอง
ใช่ครับ
เชอยังไม่เคยสอน
เคยสองตัวนี้นะคะ จะแปลว่าทำไมลูก มีปริมาณสองหรือ
เชอมั่ว
ค
สาม
รับ
นะคะสองหรือสามลูก teacher ขอใช้คำว่าลูกเนาะผลไม้อ่ะ2 ถึง 3ลูกนะคะ มาดูตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติเรามองไปแล้ว เราเห็นแอปเปิลอยู่สามลูก นะคะ เราจะใช้อะไรลูก there are
There are เป็นประโยชน์
นะคะ แล้วเราก็เลือกนะคะ ระหว่างคำว่า some หรือคำว่าอะไร a few
วิวครับ
ใช่ไหมคะลูก เราแต่ในหนังสือของเรานะคะ ไม่มีคำว่า a few มาให้เราใช่ไหมลูก เขามีคำว่า
ใช่ครับ
some มาให้เราเราก็ใช้ some นะคะลูก อันนี้teacher บอกไว้เนาะอ่ะ there are some ทำไมลูก apples เติมอะไรด้วยนะคะ อย่าลืมเติม s
S
หรือ es ด้วยนะคะลูก เพราะมันเป็นคำนามที่ทำไม นับได้นะคะลูก อ่ะทำไมถึงต้องเติม s หรือ
นี่ครูติด
es แปลว่ามันมากกว่าหนึ่งลูก อันนี้teacher ก็บอกไปแล้วว่ามันมีตั้งแต่กี่ลูกลูกสองลูกถึงสามลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเติมด้วยนะคะลูก อ่ะ there are some apples นะคะ
ผู้ชนะ
งงไหมอ่ะ ไม่งงนะ หรือ teacher สามารถใช้คำว่า there are a few apples งงไหมลูก ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้แปลว่ามีแอปเปิลทำไมคะลูก2 ถึง 3 ลูกนะคะ
กี่ลูก
จะมีสองลูกก็ได้ จะมีสามลูกก็ได้นะคะลูก ถ้ามากกว่าสามลูกแสดงว่าทำไม มีเยอะ ใช่ไหมคะ มีเยอะ
ใช่ครับ
มากกว่าสามลูกบางคนก็ในภาษาอังกฤษ หรือบางคนตามความเข้าใจ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะถือว่ามีเยอะนะ ถ้าสมมติมีสี่ลูก นะคะ อันนี้ไม่ได้ระบุจำนวนนะ ใช้คำว่าบอกว่ามากนะคะ หรือมีนิดนึง มีไม่กี่ลูกนะคะ ทีนี้เราไปดูคำนี้ดีกว่า คำว่า
ไหนคะ
lots of lots of เคยได้ยินคำว่า lots of ไหม
ไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหม lots of หรือคำว่า a lot
ยังไม่กินยังไม่ได้เสร็จ
of คำเดียวกัน นะคะ
แขนไปทางไหนอ่ะ
งาน teacher ขอเป็นคำว่า
วันนี้มาใส่
lots of นะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะ ถ้าเราเจอคำว่า lots แปลว่ามาก นะคะ ลูกแปลว่ามาก งงไหมอ่ะ ไม่งงนะ ก็คือถ้าเรามองไปเนี่ย
ไม่งง
ก็คือคำว่ามากเนี่ย ก็คือมีตั้งแต่ทำไมลูก มากกว่าสามลูกขึ้นไปอาจจะมีทำไมลูกสี่ขึ้นไปเลยนะคะ แปลว่ามากนะคะ หรือเยอะ มองไปแล้วมันมีเยอะ มีมาก เราก็ใช้คำว่า lots of นะคะ ตัวอย่างเช่น teacher พูดว่า there are lots of ทำไมลูก apples เติม s ด้วยนะ
มันมีหลายลูกเติม s ด้วย
ไม่เต
มีหลายิลูกนะคะลูก
ม
There are lots of apples
ไม่
มีแอปเปิลทำไมคะ เยอะเลย
หลายลูก
ลูกเยอะ
เยอะ
เลยค่ะ
นะคะ ลูกมีเยอะนะคะอ่ะ
หลายลูก
ทีนี้
มาก
เราไปดูคำว่าน้อยนะคะ ดีกว่า มีน้อย จะต้องพูดว่ายังไง มีน้อยหรือไม่มีอ่ะมีน้อยก็คือสองสามลูกนะคะ เราใช้คำนี้ได้อ่ะอันนี้น้อยสองสามลูกนี่คือน้อยแต่วงเล็บไว้ก่อนนะ มีน้อยอ่ะ มีไม่กี่ลูก กับมีเยอะตรงกันข้ามใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าไม่มี ไม่มี เราเคยเห็นคำว่า any
ไม่รู้จักไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
อ่ะ any any นะคะลูก แปลว่า
นี่นะคะ
สักชิ้น อันนี้ถ้าพูดกับผลไม้ก็แปลว่า สักลูกนะคะ คือไม่มีสักลูกเลย เราจะใช้คำว่า any ในรูปทำไมลูก ปฏิเสธนะคะปฏิเสธ
ในรูปปฏิเสธคืออะไรอ่ะเชิญ
แล้วก็ใช้คำถามนะคะ ถามว่ามีไหม มาดูนะคำว่า any เนี่ย บางคนอาจจะไม่เคยเจอนะคะ เช่นถ้า teacher พูดว่า there จาก there are ใช่ไหมคะ เวลาเราปฏิเสธเราเติมอะไรเข้าไปลูก not there are not แต่เรามักจะใช้ตัวย่อนะคะ เราไม่ได้ใช้ตัวเต็มแบบนี้ภาษาอังกฤษขยับมันเข้ามาลูก ถ้าบางคนอ่านไม่ได้นะคะ ใช้วิธีการนี้ขยับเข้ามา แล้วก็เอา o ออกไป เติมตัวนี้มา there aren't นะคะลูก there aren't อันนี้คือปฏิเสธบอกว่าทำไมลูก ไม่มีสักลูกเลยนะคะ There aren't any apple ต้องเติม s ไหมคะ ถ้าไม่มี ไม่ต้องนะคะ There aren't any apple ไม่มีแอปเปิลสักลูกเลย
ไม่มี เลย
ไม่มีแอปเปิลสักลูกเลยใช่ไหมคะลูก
infinity ไม่ได้
ไม่มีแอปเปิลสักลูกเลยนะคะ
เราเดา
There aren't any apple ขอเป็นสีแดงให้แล้วกันอ่ะ บอกว่าไม่มี ทีนี้นะคะเราไปดูซิ อย่างที่ teacher บอกว่าคำว่า any เนี่ย มันใช้บอกว่าไม่มี แล้วมันก็ใช้ถามได้ด้วยใช่ไหมคะ อย่างสมมุติว่าเราไปหาแม่ในครัวใช่ไหม เราจะถามแม่ว่า แม่มีแอปเปิลไหมนะคะ หรือมีแอปเปิลสักลูกไหมแม่ ผมอยากกิน เราจะถามแม่ว่าแบบนี้นะคะ จาก there are นะคะ ก็จะเป็น are อะไรลูก
Are there ครับ
Are there จำไว้การใช้คำถามเราต้องเอาพวก am is are หรืออะไรต่างๆ ที่เป็น verb ช่วยขึ้นมาไว้ข้างหน้าสลับกันนะคะลูก Are there any
ไม่ได้ใส่กล้อง
apple?
มาเรียนต่อ
Are there any apple? ไม่ต้องเติม s นะคะ แม่มีแอปเปิลสักลูกไหมครับ แบบนี้ Are there any apple? ทีนี้เราไปดูวิธีการตอบ
ถ่ายรูปเลยอะรูปแล้วล่ะ
วิธีการตอบนะคะลูก
ถ่ายรูป
ถ้าแม่จะตอบเราว่า มี แม่ก็จะตอบว่า yes there อะไรลูก
Yes, there are ครับ
Yes, there are นะคะ ถูกต้อง การตอบคำถามในภาษาอังกฤษนะคะ ถ้ามีตัวพวกนี้ขึ้นมาไม่ใช่ WH question เราจะตอบ yes หรือ no นะคะ แล้วก็สลับกันแบบนี้นะคะ Yes, there are ถ้าไม่มีนะคะลูก
No, they are not ครับ
ต้องนะคะลูก
นอก
No,
เอาเข้าไป
there aren't นะคะ หรือ there are not แต่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ตัวย่อเนาะ
แต่
No, there aren't นะคะ อันนี้
แต่เราจะไม่อ่าน are not เราจะอ่านเป็น aren't ย่อเข้ามา
นี่ อันนี้เป็นคำถามนะคะลูก
ที่ teacher สอน
งงไหม ไม่งงนะคะ
ไม่งง
งงครับ
อันนี้คือบอกว่าทำไม มี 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 อันนี้ก็คือใช้คำว่า aren't ตามด้วย any คือบอกว่าไม่มี ถูกไหมคะ แล้วก็ส่วนเป็นคำถามเราก็ใช้ any ในการถามนะคะลูก ใช้ปฏิเสธและถามนะคะ แค่นี้เลย ไม่ยากเลย ใช่ไหม น้องป.1 ก็เรียนเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องปหนึ่งไม่ได้เรียน
ใช่สิ โอเคนะคะ ถ้าอย่างนั้นในหนังสือของเรานะคะ ลูกที่ teacher สอนไปนะคะ นักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดดูเล่นๆนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำพร้อมกันเนาะเป็นคือเราจะสามารถทำได้หมดเลยนะคะ ถ้าเราเข้าใจในส่วนตรงนี้ที่ teacher สอนวันนี้เนาะเพราะมันเป็นคำนามที่นับได้นะคะในที่นี้ลองหยิบหนังสือขึ้นมาสิคะลูก
หยิบหนังสือขึ้นมาแล้วหยิบตั้งนานแล้ว teacher
ใช่ไหมเตรียมพร้อมมากเลยเนี่ยไทม์เนี่ยเตรียมพร้อมมากเลยทีนี้เราเปิดไปหน้าที่ teacher ขอดูนะ ว่าหน้าไหนมันสอดคล้องกันเนาะ
โอ้ยอยู่ที่โรงงาน อยู่ที่โรงงานอยู่ที่โรงงาน แอร์เย็นมากเลยเชอ
โอเค ทีนี้นะคะ เราลองเปิดไปหน้าที่82ตั้งแต่หน้า82เลย ไหนลองเปิดไปสิคะลูก
แม่น้องปิดประตูนะ เห็นไหมข้างหลังหนูมีรูปพระเจ้าตากด้วย
เจอไหมลูก เจอไหมหน้า 82
ไม่เจอไม่เจอยังไม่ได้หยิบ
ไหนเนี่ย ทำอยู่ไหนเนี่ย อยากมาโรงเรียนก็ไม่บอกนะทำ พูดเยอะเนี่ย
แล้วมีคนไปโรงเรียนไหม
ไม่มี ไม่มีไปไม่มี
อ้าวไหนเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะไปโรงเรียน
ก็เขาเปลี่ยนกันหมดแล้วไงไม่อยากไป
เหมือนกับว่า เพื่อนไปน้อยใช่ไหมคะ แล้ว ก็คือเหมือนไปน้อยแล้วก็การปฏิบัติตัวที่โรงเรียนก็ยากใช่ไหมลูก
Teacher หน้าที่เท่าไหร่นะไม่ได้ฟัง
ก็เลยไม่อยากไป
หน้าที่เท่าไหร่นะ teacher
หน้าที่82
เราต้องไปทำเล่นๆนะ
เดี๋ยวเราลองดูหนังสือควบคู่กับกระดานของ teacher ไปด้วยเนาะ
เหมือน teacher บอกให้เปิดหน้าที่85ฮะ
82หนังสือนะ หนังสือนะ เห็นไหมผลไม้เยอะแยะเลย เห็นไหมคะ
ไม่
เห็นไหมลูก
Teacher หนูเรียนแล้ว
เรียนแล้วอ่ะ เข้าใจ แต่เราเข้าใจสิ่งที่ เรียนกับ teacher มิมี่ไปแล้ว ถูกไหมคะ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้ ไอ้เรื่องคำศัพท์ เพราะว่า เอาง่ายๆเลยอ่ะ ผลไม้อ่ะ
ไม่จำเป็นต้องเรียน
ผลไม้สัตว์ หรืออะไรต่างๆอ่ะ คือเรารู้มาตั้งแต่ป.1 แล้วถูกไหม
มันง่าย
ป .2
เพราะมันเป็นคำศัพท์ที่ง่ายมากนะคะ ลูก ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลแตงโม มะม่วง สับปะรด
มะม่วง
แครอท อันนี้เราเรียนมาตั้งแต่เป็นคำศัพท์ที่มันใกล้ตัว
ม่วง
เพราะเราต้องใช้ใช่ไหมคะ ใช้กินใช้อยู่เป็นคำศัพท์ใกล้ตัว
มะม่วงเลยเหรอ teacher
ทีนี้
มะม่วงเลยเหรอ
teacher จะไม่ได้พูดถึงคำศัพท์ที่ teacher ให้เปิดหน้านี้นะคะ เพราะว่าคำศัพท์เนี่ยมันง่ายอยู่แล้ว teacher กำลังจะให้เราดูนะคะทีนี้เราลองมองไปตรง
Teacher หนูแคปหน้าจอก่อน
เราลองมองไป
เราลงมองไป
ที่เขา
ที่
หน้าที่ 83 เห็นไหมคะ
ไหนดีอะ
ตรงเนื้อเพลงตรงข้อที่5เห็นไหม
ไม่เห็น
ที่มีผู้หญิงใส่เสื้อฮูดสี
เห็น ค่ะ
ม่วง แล้วมีผู้ชายล้วงกระเป๋าอยู่เห็นไหมคะ
ไม่เห็น เขาจะล้วงกระเป๋าทำไมอ่ะ
มันหนาวไง
โอ๊ยแล้ว teacher ทำอะไรเนี่ย
เห็นไหมลูก เขาบอกว่าอะไรคะเนี่ยตรงเนื้อเพลง
หนึ่งครับ
อันนี้คุณครูteacher มีมี่เปิดเพลงให้ฟังหรือยังคะลูก
ยังค่ะ
เปิดให้ฟังครับ
ยังใช่ไหมอ่ะทีนี้เราไม่ต้องฟังเพลงได้เนาะโตแล้วนะใช่ไหมเราลองมาดูตรงเนื้อหาเห็นไหมคะ เนื้อหาเพลงเขาบอกว่าอะไร come and buy some fruit เขาบอกว่าทำไมลูก มาแล้วก็มาซื้อผลไม้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้
สักสองสามชิ้นใช่ไหมลูก สักสองสามลูกใช่ไหมคะลูก At my market store today ใช่ไหมคะ ที่ทำไม ที่ร้านของฉันใช่ไหมคะ ที่ตลาดวันนี้ มาซื้อผลไม้สักสองสามลูกสิ ที่ร้านของฉันที่ตลาดวันเนี้ยนะคะ ทีนี้เราไปดูท่อนที่สองที่เขาเว้นวรรคเขาบอกว่าอะไรลูก there อะไร There are อะไรคะลูก เดี๋ยว teacher ขอเป็นถ่ายรูป จริงๆ นักเรียนเปิดหนังสือกันทุกคนใช่ไหมตอนเนี้ย เปิดหนังสือกันทุกคนใช่ไหม
ไม่ได้เปิด ไม่เปิด ไม่เปิด
จะได้เข้าใจเป็นเนื้อหาเดียวกันนะ
ยังไม่ได้เปิด
เดี๋ยวขออนุญาต
ยังไม่ได้เปิด
ถ้าปิดหน้าจอนี้จะเข้าใจนะ ใช่ไหม
เข้าใจ เข้าใจอยู่แล้ว เข้าใจอยู่แล้ว
อ่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้นะคะ เราไปดูนี่มันอยู่หน้านี้ เห็นไหม เห็นไหมคะ
ไม่เห็น
อ่ะ ตรงท่อนที่สองเนี่ยเขาบอกว่า
ตรงท่อนที่สองมันคืออะไรก็ไม่
there are lots of pineapples แปลว่าอะไร
ไม่รู้
ใครตอบ teacher ได้
ตุนตอบได้
จริงๆจริงๆอ่ะ มันมีคะแนนไอ้นี่ด้วยนะคะแนนเก็บที่แบบว่า คะแนนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
รถเยอะมาก
คะแนนจิตพิสัยอ่ะ คะแนนแบบว่าเขาเรียกว่าใส่ใจอ่ะ คะแนนพิเศษเออ
ไม่
Pineapple เนี่ยฉันซื้อสับปะรด
คะแนนพิเศษ นะคะ
น้อยครับ
There are lots of pineapples แปลว่าอะไรลูก
มีสับปะรดเยอะมาก
มีสับปะรดเยอะมากเลย เก่งมากลูก อันนี้ teacher ก็สอนไปแล้วนะคะ ตรงกันใช่ไหมคะที่ teacher สอน ต่อไป
ไม่ตรง
And there are some อะไรลูก
ซัมเบอร์
some pears
ซัมเบอร์
แต่
Some รู้จักลูก
เล
pears ไหมคะ
ไม่รู้จัก
เรา รู้จัก
รู้จักครับ
เรารู้จัก
รู้จักแต่ว่าไม่เคย
จาก
สาลี่ไหม
กิน
เรารู้จักสาลี่ไหม
รู้จัก
รู้จักแต่ว่าไม่เคยกิน
เรารู้จัก
เคยกิน
เรารู้จักสาลี่ที่เรากินไหมคะ เหลืองๆทุกวันเนี้ย
รู้คร
อุ้ย teacher รู้จักั
บ
รู้จักใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่รู้คน จักค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวลูกแพร
เลย
เชียร์
ตัวเนี้ยนะคะ หรือลูกเพียเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆกับสาลี่บ้านเราอะ
ไม่ใช่หรอก teacher
ใช่
มันคือเลมอน
อ่ะเดี๋ยวพี่ ไม่ใช่ มันคือมันเป็น
เลมอน
เลมอนที่ไหน
แอปเปิลนะคะ แต่มันไม่ใช่แอปเปิล
เลมอน
อ่ะ teacher จะเปิดให้ดูนะ
เชื่อสิ
คนละแบบเล
teacher มั่ว
ย
teacher ต้องตอบเลมอนตั้งหาก
อ่ะลูก pear นะคะ
ไม่
ก็คือลูกสาลี่ เห็นไหม
เห็นตั้งนานแล้ว teacher
อ่ะแต่ว่า pear ของที่ต่างประเทศนะคะ จะไม่เหมือนสาลี่บ้านเราเขาจะเป็นลักษณะ คือเนื้อข้าง
เขียว
Teacher ก็พิมพ์สาลี่ไทยสิ
ใน ไม่ใช่ pear กับสาลี่นะคะ มันจะเป็นประเภทเดียวกัน
ไม่เหมือนกัน
แต่เราไม่เคยกิน pear แน่นอนเพราะไม่มีที่บ้านเรานะคะ
เป็นแพ
มันจะเป็นแบบนี้
มี
มันจะ
ไม่มี
เห็นไหม มันจะเหมือน
มี
เหมือนแอปเปิลเขียวเลย
แอปเปิลใช่ เหมือนแอปเปิลก็ไม่ใช่
คล้ายแอปเปิลเขียว
ใช่ไหมคะเหมือนฝรั่งก็ไม่ใช่
ท
เหมือนแอปเปิลก็ไม่ใช่ ก็คือเอาง่ายๆแอปเปิลกับฝรั่งอ่ะ มันผสมกันมันจะเป็นเนื้อคล้ายๆแบบนั้นเลยลูก pear เนาะ เหมือนกันนะคะสาลี่อ่ะ
อันดับโปรแกรมตัดต่อ
จะเป็นเนื้อเหมือนสาลี่
ลูกแพรนั่นน่ะ
เขาเรียกลูก pear
เขาเรียกว่าแพร
อ่ะโอเคนะคะลูกอ่ะ
แพร
ทีนี้ ก็มีเขาบอกว่าแล้วก็มีทำไม มีลูกเนี่ยแหละ ลูก pear อยู่ด้วยนะคะ
ำมีลูกเขียวอยู่นิดหน่อย
ใช่ก็มีอยู่บ้างนะคะ มีไม่กี่ลูกนิดนึง อ่ะ ต่อไปเขาบอกว่า but ก็คือแต่ but there aren't เห็นไหมคะ aren't เป็นรูปปฏิเสธเห็นไหมลูก Aren't but there aren't any mangoes คืออะไรลูก
ใช่ครับ
ก็
แต่ไม่มี
mango
แต่ไม่มีมะม่วงครับ
อะไรคะ แต่ไม่มีมะม่วงนะ At your market store today นะคะ ที่ทำไม ที่ร้านของคุณวันนี้ ใช่ไหมคะ อ่ะ come and buy some fruit อันนี้มันก็เป็นเพลงเนาะ ทีนี้เราไปดูท่อนข้างล่างสิคะลูก There are lots of lemons คืออะไรลูก เขาพูดว่าอะไร
มีเลมอนเยอะ
เออมีเลมอนเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
มากครับ
And there are some limes limes แปลว่าอะไร เรารู้จัก lime ไหม limes แปลว่ามะนาว
และมี
มะนาว
มะนาว
รู้จักมะนาวใช่ไหม เขียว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 อยู่ข้างเลมอน
รู้จักครับ
เลมอนกับมะนาวเนี่ยไม่เหมือนกันนะลูกรสชาตินะคะ มะนาวจะให้ความหอมอีกแบบหนึ่งเลมอนจะให้ความเปรี้ยวนะคะ อ่ะ lemons limes ไม่เหมือนกันนะคะ
แต่
อ่ะ แล้วก็มีอะไรด้วย แล้วก็มีมะนาวอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มี
นี่สิ
ไม่มี หนูเห็นไม่เห็นมีเลยสักอันเดียว
แสดงว่าทำ ไม่มีตานะเนี่ย
ตาม
But there aren't but there aren't เป็นรูปปฏิเสธใช่ไหม
ตาบอด
แต่ไม่มี
ลูก
มันฝรั่งครับ
There aren't tomatoes tomatoes
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ถูกต้องนะคะ but there aren't any tomatoes นะคะ แล้วแต่ทำไมไม่มีมะเขือเทศนะ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจแล้วครับ
นะคะ ถูกต้องนะคะลูกอ่ะ
เข้าใจ
สรุปง่ายๆนะคะ บทนี้นะคะ สิ่งที่เขาให้เรามานะคะเดี๋ยวขอแชร์อันนี้แป๊บนึงสิ่งที่เขาให้เรามาในบทนี้ก็คือคำว่า there are ใช่ไหมลูก แล้วคำว่าอะไร
ใช่ครับ
some ที่บอกว่ามีอยู่บ้างนะคะ มีนิดนึง มีน้อยนะคะ แล้วก็คำว่า lots of แล้วก็คำว่า any ใช่ไหมคะลูก บทนี้จะมีให้มาแค่ 3คำนะคะ คือคำนี้ some lot of แล้วก็ any แล้วตามด้วยแล้วก็ there are ใช่ไหมคะ แล้วก็คำถามแบบนี้นะคะ เข้าใจเนาะบทนี้ไม่ยากเลยนะเนี่ย
ยากมาก
ฮะยากมากเลยเหรอ อ่ะ งั้นเดี๋ยวจะหมดเวลาละอ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะลูก เดี๋ยว teacher จะนะคะ ไปพาทำแบบฝึกหัดเนาะ แบบฝึกหัดเราก็ทำไปจนถึงเรื่องเล่าใช่ไหมคะ teacher มิมี่เล่าเรื่องให้ฟังหรือยังคะลูก
ไม่เคยเล่า
ยังไม่ได้เล่าใช่ไหม เดี๋ยวครั้งหน้าเราไปเล่าเรื่องเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ เราไปเล่าเรื่องแล้วเราก็เรียนอีกเนื้อหาหนึ่ง
เล่าแล้วครับ
เล่าแล้ว เอ้า ยังไงกันแน่นะ <laughs> โอเคนะคะ อ่ะ โอเคเนาะ งั้นเดี๋ยวครั้งหน้า teacher ก็จะไปนะคะ สอนอีกตัวเนื้อความข้างหลังแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดกัน เดี๋ยววันนี้นะคะ teacher ขออนุญาตเป็นแคปชื่อแล้วกันนะคะลูก
แคปทำไม
แคปสิ
ไม่ต้องแคป
ต้องอยากรู้ว่าใครมาบ้าง
ไม่ต้องอยากรู้
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ขอแคปชื่อแป๊บหนึ่งลูกอ่ะ